ร่วมแสดงความเสียใจกับนักแสดงดีเจมากความสามารถอย่างดีเจมะตูมเตชินหลังเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมามะตูมได้แจ้งข่าวร้ายเมื่อต้องสูญเสียคุณยายอันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ โดยมะตูมได้เผยภาพสีขาวดำขณะกำลังกุมมือคุณยาย พร้อมข้อความสุดอาลัยว่าถึงจะกระทันหันแต่ยายไม่ต้องห่วงอะไรทางนี้แล้วนะ ตูมจัดการได้สบายมาก เดี๋ยวเสร็จงานตูมพากลับบ้านสวนเรากันนะ แม่ใหญ่ตูมรักแม่ใหญ่นะ ซึ่งหลังจากที่แชร์โพสต์ไป แฟนๆ มากมายร่วมส่งกำลังใจถึงครอบครัวของมะตูมกันเป็นจำนวนมาก และล่าสุดมดดำ คชาภาได้มีการเปิดเผยในรายการแฉหลังดีเจมะตูมเตชินสูญเสียคุณยายอนง คุณยายสุดที่รักไปอย่างกระทันหันว่าจำยายมะตูมที่เคยมาออกรายการได้ไหม พีคยิ่งกว่าพีค วันนี้ได้คุยกับมะตูมเพราะยังเห็นยายอนงยังแข็งแรงอยู่เลย มะตูมก็ร้องไห้ บอกยายเป็นลูคีเมียมะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะสุดท้าย แล้วไม่ยอมบอกมะตูม ปกติยายอาศัยอยู่ที่สุพรรณบุรี ยายยอมมาทำ YouTube เพราะอยากมาอยู่ใกล้หลานในวาระสุดท้าย ยายรู้อยู่แล้วว่ายายจะตาย คนรอบข้างรอบตัวยายรู้หมดว่ายายเป็นลูคีเมียขั้นที่ 3 กำลังจะขั้นที่ 4 ยายบอกว่าอย่าบอกมะตูม เดี๋ยวมะตูมจะมารักษาเดี๋ยวจะแพง เพราะตั้งแต่มะตูมโดนทัวร์ลง เขาก็รู้ว่าหลานเขาไม่มีเงินวันนี้ยายจากไปอย่างกระทันหัน คุณยายอนงวัย 84 ปี เป็นยูทูบเบอร์ที่แฟนๆชื่นชอบ โดยมดดำบอกด้วยว่าเมื่อปลายเดือนเมษายายมาออกรายการแฉ ถามยายทำไมแข็งแรง ยายบอกโรงพยาบาลไม่ได้กินเงินยายหรอก ขณะเดียวกันมะตูมก็เพิ่งปล่อยคลิปทำเซอร์ไพรส์ยอมหมดตัวซื้อบ้านใหม่เซอร์ไพรส์แม่ พร้อมทั้งเผยทั้งน้ำตาบอกด้วยว่าที่ตัดสินใจปลูกบ้านสวนที่สุพรรณให้แม่กับยายไม่ใช่เพราะแค่อยากให้แม่กับยายอยู่ด้วยกัน แต่เพราะมะตูมไม่มีตังค์ ตัวมะตูมยังเพิ่งขายคอนโดไป เพิ่งไปขอเช่าห้องกุ๊บกิ๊บอยู่ ขณะที่แม่ก็น้ำตาไหลสงสารลูก บอกว่าจะช่วยกันทำงาน
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ